สวัสดีครับผมผม Pond นะครับในวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครที่ผมขอเรียกว่าเป็นตัวละครจำเป็นที่เราต้องทำแล้วกันนะผมถ้าสมมุติว่าใครที่อยากลงโหมดตัวของ VIRTUAL REALM แบบง่ายๆนะครับโหมด VIRTUAL REALM ก็ VIRTUAL REALM Visual นี่ผมเนี่ย VIRTUAL REALM นะครับเป็นโหมดที่ต้องบอกว่าก็เราจะเทียบกับโหมดอะไรดีเอาว่าเอาง่ายๆคือมันคือโหมดพิเศษแล้วกันนะผมที่มันจะแบบเราลงไปเพื่อเอาของเนาะแล้วก็เอาตัวของตั๋ว Visual เนี่ยมาแลกตัวละครแล้วผมอย่างเช่นห้าร้อยตั๋วก็ได้ตัวของ Scarlet Mage นะครับผมตัวนี้หรือว่าแบบเอาอันอื่นอย่างเงี้ยผมเห็นไหมมีแลกตัวของ Mage Danger นะครับผมสามารถแลกได้แบบ Infinity หรือว่าแลกโลได้ร้อยโลแลกตัวของ Stat Reroll ห้าสิบอันนะครับผมแลกตัวของ Stat Lock ยี่สิบห้าอันแลกตัวไอ้พวกเนี้ย Universal Fragment เนี่ยคือหินลุงครับผมไอ้พวกเนี้ยจำเป็นมากนะไอ้พวกของคราฟพวกเนี้ยครับผมเนี่ยแล้วก็แลกเพชรได้ทั้งหมดสูงสุดคืออยู่ที่ ห้าหมื่น เพชรนะผมจากตรงนี้เลยนะครับนี่ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะมาลงครับผมอย่างน้อยก็มาลงเอาตัวของ Scarlet Mage ตรงนี้นะฮะแล้วก็มาแลกได้ Infinity ด้วยก็คือเป็นเหมือนเป็นโหมด End Game อ่ะที่หนึ่งในโหมดผมผมไม่เรียกว่าโหมด End Game แล้วกันเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในโหมดที่กลางกลางเกมนะผมเพราะว่าแค่เรามีตัวละครตัวเดียวสองตัวแล้วกันอ่ะก็ลงผ่านได้แล้วแต่ก็อาจจะต้องแบบพึ่ง buff พึ่งอะไรหน่อยๆนะผมเอาง่ายๆก็จัดทีมเต็มไปเถอะโอเคนะผมนอกเรื่องมาเยอะละตัวละครที่จำเป็นสำหรับโหมดนี้ก็คือตัวนี้เลยครับผมนี่ฮะคิเรียตูคิเคเรียตูหรือว่าคริเอตูคิริโตะแหละง่ายดี <laughs> เนี่ยผมคิริโตะเป็นตัวละครที่เก่งมากๆในโหมดของ Visual Realm นะผมเพราะว่าตัวแกเนี่ยมันมี passive ที่เหมาะสำหรับตัวของ Visual Realm อยู่ครับก็คือมันดูได้ไหมว่าว่ามันจะดู passive ยังไงตรงนี้นี่ผมเดี๋ยวผมขอหาแป๊บหนึ่งนะว่ามันจะดู passive ได้ไหมผมก็ลืมอัพ damage damage แป๊บนึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ๋อนี่ไง passive ตรงนี้นี่ครับผมตัวของคิริโตะเนี่ยมันจะมี passive ที่มันเก่งมากๆผมก็คือ passive ที่มีชื่อว่า Shatter นะครับผมก็คือตัวเนี้ยมันจะได้ buff ตาม patch การ์ดที่เราเลือกในตัวของ Visual Realm นะครับผม patch การ์ดคืออันไหนเดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูนะครับแล้วก็มีตัวของ Dual Wielder นะครับผม Wielder Wielder หรือเปล่านะครับผมที่มันจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ crit rate นะครับแล้วก็ได้ตัวของ Follow Up Attack เมื่อเราโจมตีติด cri นะครับแล้วก็เหมือนกันนะผมนี่เมื่อเราโจมตี cri เหมือนกันและคิริโตะนะครับผมมันจะไม่ได้รับ crit rate จากแหล่งอื่นเลยนอกจาก buff เท่านั้นนะครับก็คือนอกจาก trait ไอตัวของ trait Duelist ที่มันจะให้ crit rate มาเนี่ยการใส่ของ relic ที่มันเป็นเพิ่ม crit rate อะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่ไม่ไม่ส่งผลกับคิริโตะนะครับผมเพราะฉะนั้นของเนี่ยใส่เป็นอย่างอื่นไปเลยก็ได้จะเป็น damage เพิ่ม damage ไปเลยหรือว่าเพิ่ม crit damage ไปเลยก็ได้แต่ว่าไม่จำเป็นต้องทำ crit rate นะครับผมโอเคไปทีนี้เรามาดูกันตัวอย่างนะผมว่าคิริโตะเนี่ยมันมีเก่งยังไงในตัวของ Visual Realm นะครับผมทำให้ดูนะครับ Easy ก็พอไปผมอาร์ตไปเลย เดี๋ยวผมการรีวิวแบบสั้นๆง่ายๆผมเพราะว่าเราจะไม่ได้แบบรีวิวรีวิวเรียกว่าอะไรละเอียดอะไรขนาดนั้นเนาะ นี่ครับผม lag นิดนึงโอเคนี่นะครับ ถ้าเราเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยถ้าเรากด start ไปผมตรงนี้แหละนี่ผมมันจะเขียนเลยว่า a new path has been อ่า unveiled by fate นะครับผมตรงนี้การเลือก path ตรงนี้เนี่ยจะส่งผลกับคิริโตะนะครับผมแล้วมันจะอ่าส่งผลแค่ครั้งเดียวนะครับเลือก path เริ่มต้นแล้วที่เหลือต่อจากนี้เนี่ยมันก็จะ ไม่ไม่มีอะไรส่งผลแล้วนะครับผมอ่าอย่างเช่นเห็นไหมผมมีมี path Lover path Fortune path Death path Magician แล้วก็ path Emperor นะครับผม ทีนี้ถ้าสมมติว่าเรา อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองคลิกไปก่อนนะผมเดี๋ยวขอเลือกเป็น Emperor แล้วกันสมมตินะนี่ผมแล้วมันก็จะมีแบบพวกอันนี้คือผมเขาเรียกว่า buff ระหว่างทางแล้วกันนะผมพวกนี้นี่โอเคนี่ครับผมอย่างตัวของเมื่อกี้ผมเลือก Emperor มาใช่ไหมคนดูนะผม ว่า Emperor มันส่งผลยังไงกับตัวของคิริโตะนะฮะ เดี๋ยวผมรอแป๊บนึงนะ เอาเอสมาเคลียร์ทางก่อน ก็วางคิริโตะไปผมนี่ นี่นะครับผมทุกคนมาดูอ้าวเมื่อกี้เผื่อคลิกอะไรไม่รู้อ่ะมาดูคิริโตะนะครับผมตัวของ path ไอตัวของคิริโตะนะครับทุกคนมาดูตรง passive ตรงนี้นะหมายผมเมื่อกี้ผมเลือก Emperor ใช่ไหมมันจะบอกว่าบวก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ damage แล้วก็ Active Cooldown by half ก็คือสกิลจะลด cooldown ลงครึ่งหนึ่งแล้วก็ Nullify Stat Debuff แต่นั้นแต่ว่ามันจะไม่สามารถโจมตีปกติได้แล้วนะครับผมก็คือคิริโตะจะไม่สามารถโจมตีปกติได้แล้วนั่นเองเมื่อเรากดใช้สกิลตัวของ Emperor นะผมเห็นไหม ประมาณนี้เลยครับผมเห็นไหมผมแต่ว่าสกิลกดอ่ะมันจะได้กดทันทีแล้วก็ลด cooldown ลงครึ่งหนึ่งนะฮะ แต่เอา กดไม่ได้ what bug เหรอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะผม ไม่ไม่รู้ว่ามัน bug หรือหรือว่ามัน หรือว่าอะไรอ่ะมันไม่มันขึ้นมาอะไรบางบางอย่างแต่เนี่ยผมเห็นไหมคิริโตะจะไม่สามารถโจมตีปกติได้เลยนะครับทำได้แค่กดสกิลเท่านั้นนะครับผม แต่ว่าได้ได้ damage ไปอีก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตัวของ stat เนี่ยมันมันมันบอกว่ามันจะ ไอ้นี่ครับผม มันจะบวก damage สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตีปกติไม่ได้แล้วก็ลด cooldown การกดสกิลของคิริโตะลงมาครึ่งหนึ่งจากปกติ cooldown ยี่สิบ วิมันเหลือ สิบสาม วินะครับผมเห็นไหมตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเรามี buff Ruler ให้กับตัวของคิริโตะเนี่ยมันก็จะบวก damage ตรงนี้ไปอีกเยอะๆนั่นเองนะครับผมแต่ว่าก็นั่นแหละ มันก็จะไม่สามารถโจมตีปกติได้นั่นเองซึ่งสำหรับโหมดนี้เนี่ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับผม คิริโตะมันไม่ไม่ไม่ได้เก่งด้านสกิลกดนะครับผมสกิลกดมันดูเห็นไหมดูดิเหมือนจะแรงแต่ก็ไม่แรงเห็นไหมผมแค่นี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย buff ที่เหมาะนะครับผม buff ที่เหมาะสำหรับคิริโตะนะครับเดี๋ยวผมขอ restart แล้วกันนะผม อนุญาต ไม่ไม่ไม่ใช่มันเถอะ ผมเอาเอสมาวางไว้เคลียร์มอนแล้วผมจะไออธิบายตรงนี้นะครับ นี่ครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัว trait เนี่ยที่เหมาะสำหรับคิริโตะนะครับผมจะมีอยู่สอง trait ถ้าเหมาะสุดสำหรับผมนะผมให้เป็นตัวของ Duelist เพราะว่ามันจะบวก crit rate แล้วก็ crit damage แล้วก็หรือถ้าใครโชคดีได้ Ruler มาเลยอันนั้นก็เอามาใช้งานได้แต่ส่วนตัวผมคิดว่าเป็น Duelist ดีกว่าเพราะมันจะแบบวางได้หลายตัวแล้วก็คอยสแปมแบบตีบอสส่วนตัวของ passive path ที่เราจะเลือกเนี่ย เราควรจะเลือกไปทาง ตัว ตัวไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ Emperor นะครับผม แล้วก็ไม่ไม่ใช่ Lover แล้วก็ไม่ใช่ Fortune นะผม ไม่ใช่ Lover ไม่ใช่ Emperor แล้วก็ไม่ใช่ Fortune เหลือแค่ Death กับอ่าอ่าตัวของ Magician ให้เลือกให้เราเลือกไปเลยครับผมว่า เราชอบแบบไหนก็ใช้อันนั้นไปเลย โดยตัวของ Death เนี่ยมันจะบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ Damage Hit Damage ครับผม แล้วก็ Nullify เอ โอ อี Debuff ส่วนตัวของไอตัวของ Magician เนี่ยมันจะทำให้เวลาเราตีติด critical เนี่ยมันจะทำให้ติด Crit Bleed ก็คือตีติด cri แล้วก็ติดศัตรูติดเลือดไหลอ่ะเป็นเวลาเอ่อ เรียกว่าอะไรเป็นเวลา ห้า วิ โดย damage จะอยู่ที่ สองร้อย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ของ damage นะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเราชอบแบบสายสาย DoT เราก็อาจจะเอาตัวของ Magician เพื่อเอามา เรียกว่าอะไรติดสถานะ DoT หรือว่าใครที่ชอบแบบ crit dam ให้คิริโตะสับแรงๆ ก็อาจจะเอาเป็นตัวของ crit damage ตัวนี้เลยก็ได้ครับผม Death สองอันเนี้ยได้ได้ทั้งคู่อยู่ที่ว่าเราจัดทีมแบบไหนมา ถ้าเราเล่นทีม DoT เนี่ย การเลือกตัวของ patch อ่า patch Magician มา มันก็จะทำให้ตัว DoT ของเราในทีมอื่นๆเนี่ยมีผลด้วย เพราะว่ามันจะมีแค่ patch แรกเท่านั้นที่มันที่มันจะส่งผลเยอะๆกับคิริโตะแต่ที่เหลือที่มันเป็น buff การ์ดตัวต่อไปที่เรากดคลิกมา มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่ามีผลกับทุกตัวละครในทีมของเราครับผม เพราะฉะนั้น เราก็เลือก patch ที่เราเล่นกับทีมของเราได้ดี เพื่อให้การเคลียร์มอสบอสไวๆนั่นเองนะครับผม ส่วนการลงตัวของ VIRTUAL REALM เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนลงแบบ ละเอียดละเอียดอีกหนึ่งทีแล้วกันนะผมว่าแบบบอสมันจะเป็นยังไงลงแบบไหนจะคุ้มแล้วก็เล่นยังไงจะไวนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคเนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับผมหรือว่าถ้าผมพูดกระตุกไปอันนี้ขออภัยจริงๆนะครับผมเพราะว่า ไม่ยังไม่ค่อยชินกับคำพูดของ map นี้เท่าไหร่เดี๋ยวพอทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะชินเองก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผมส่วนใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์ถามได้ หรือว่าจะมาพิมพ์ถามในไลฟ์ก็ได้นะผมผมไลฟ์น่าจะเกือบทุกวันนะครับผมเวลาประมาณ ห้าโมงหกโมงเอาเป็นหกโมงแล้วกันหกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับผมโอเคเอาสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปกันละบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม